หน่วย แรกรับประทับใจ เรื่อง ชื่อเล่นชื่อจริงของเพื่อน ระดับปฐมวัย ผลิตโดย นางนุชนาถ รัตนดร โรงเรียนเทศบาล 1 ขจรเนติยุทธ เทศบาลเมืองลำสามแก้ว
สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลันลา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 โอลันลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ ปีนี้เราเป็นพี่อนุบาล2แล้วนะคะ เราขึ้นมาห้องอนุบาล 2/1 จากห้องคุณครูพร อนุบาล 1/1 เพื่อนๆของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะลูก ปีนี้เพื่อนๆของเราบางคนนะคะ ก็ได้ย้ายไปเรียนที่ต่างจังหวัดนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะเราจะเหลือเพื่อนในห้องของเรา 29 คน ปิดเทอมไปตั้งนาน เด็กๆจำชื่อเพื่อนได้ไหมคะ วันนี้นะคะ คุณครูหน่องก็จะส่งสัญลักษณ์นะคะ พร้อมกับป้ายชื่อ ชื่อจริง ชื่อเล่นของเพื่อนๆ ไปให้นักเรียนได้ดูนะคะ นักเรียนลองนึกดูสิคะว่าเพื่อนๆของเราเนี่ยมีชื่ออะไรกันบ้าง เด็กๆ ให้คุณพ่อคุณแม่อ่านป้ายชื่อนะคะ ทั้งชื่อจริงชื่อเล่น ของเพื่อนๆ ให้เด็กๆฟังนะคะ เผื่อเด็กๆจะจำเพื่อนได้ว่ามีใครบ้าง แล้วเปิดเทอมเราก็จะได้เจอเพื่อนๆของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูป้ายชื่อที่คุณหน่องส่งไปกันเลยค่ะ
นี่คือป้ายชื่อพร้อมสัญลักษณ์ของเพื่อนๆของเรานะคะเด็กๆ มีทั้งหมด 29 คนค่ะ และนี่คือชื่อเพื่อนผู้ชายของเรานะคะเด็กๆ มีทั้งหมด 14 คนค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นชื่อเพื่อนผู้หญิงของเราค่ะ มีทั้งหมด 15 คนค่ะ
เด็กๆยังจำชื่อเพื่อนของตัวเองได้อยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเปิดเทอมมานะคะ เรามาเจอกัน ตัวจริงเสียงจริงกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณครูหน่องขอฝากนะคะ ลูกสัญลักษณ์ของเด็กๆ ได้เปลี่ยนไปให้เด็กๆฝึกจำสัญลักษณ์ของตัวเองด้วยนะคะ เปิดเทอมมาของใช้ในห้องก็จะเป็นสัญลักษณ์ภาพเดียวกับที่ติดหน้าหนังสือแบบฝึกหัดของเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย